ระวังนะครับ เรือกับหงส์เพราะพวกผมกำลังจะกลับมา อาร์เซนอลลุ้นแชมป์เต็มตัว ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Duballclub News กันด้วยนะครับ ในช่วงต้นฤดูกาลอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าทำผลงานได้ดีกันเลยทีเดียวครับ จนปาดหน้าแซงลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นเป็นหัวตารางได้ครับ ด้วยฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายคนที่บอกได้ว่าร้อนแรงสุดๆครับ จนเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคม มีนักเตะตัวหลักที่ต้องพักเพราะอาการบาดเจ็บทำให้ ห้า นัดในลีกล่าสุดของอาร์เซนอลพวกเขาแพ้ไปถึง สาม นัดครับ เสมออีกหนึ่งและชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น จนทำให้หล่นไปอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางในช่วงหนึ่งครับ แต่ล่าสุดคืนวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา นัดที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของคริสตัล พาเลซปืนใหญ่ของอาร์เตต้าก็ได้กลับมาโชว์ผลงานได้ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยการถล่มสกอร์แบบราบคาบไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์พาอาร์เซนอลกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม มี สี่สิบสาม แต้มครับ เท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่อันดับที่ สอง และห่างกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียง สอง แต้มครับ โดยที่พวกเขาลงเล่นมากว่า หนึ่งนัดเท่านั้น มิเกลอาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์อย่างมีความสุขครับ หลังเห็นลูกทีมกลับมาลงสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง อีกทั้งยังออกมาแสดงความมั่นใจว่าอาร์เซนอลกำลังกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ร่วมกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และมีข่าวว่าซาร่าของลิเวอร์พูลก็เจ็บ ฮาแลนด์ของซิตี้ก็ยังไม่หายดี แบบนี้ปืนก็หวานเจี๊ยบสิครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอาร์เซนอลครับ ที่กำลังกลับมาลุ้นแชมป์เต็มตัว สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Duballclub News เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ